เจอกันอีกแล้วครับกับแถวสองส่องเกมประจำวันอังคารที่ สาม มิถุนายน วันนี้ครับเราก็ยังมีฟุตบอลที่ ให้ได้ติดตามชมครับรับชมรับดูกันครับบอลบอกเลยครับว่าฟุตบอลวันนี้ครับ เป็นฟุตบอลหญิงทั้งหกคู่เลยครับวันนี้ที่ตัวผมนำมาวิเคราะห์ให้ทุกคนครับก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ฟุตบอลค่อนข้างจะ เบาลงไปนิดนึงครับรายการแข่งขัน ฟุตบอลปกติทั่วไปก็พักกันหมดครับในลีกใหญ่ๆครับแต่ ช่วงนี้ครับก็จะเป็นบอลลีกเล็กๆบอลทีมชาติครับอาจจะเป็นทีมชาติผู้ชายทีมชาติผู้หญิงบ้างครับแต่วันนี้บอกเลยครับที่เห็นเห็นครับในโปรแกรมวันนี้หนักไปทางฟุตบอลหญิง ทั้งหมดเลยครับก็ต้องบอกว่าน่าดูน่าชมครับวันนี้ที่ผมคัดมาให้ทุกคนทั้งหกคู่ก็จะเป็นฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกครับของฟุตบอลยูโรครับของผู้หญิงครับก็ต้องบอกว่า สนุกแน่นอนครับบอลหญิงลองเปลี่ยนสไตล์กันดูบ้างครับอาจจะมีผลงานที่ดีให้กับทุกคนครับก่อนอื่นเลยเราไปสรุปผลงานของเมื่อวานครับ คู่แรกของเมื่อวานครับ ทีพีเอสตูคูเจอกับอีคีนาส IF คู่นี้ให้รองอีคีนาสทีมเยือนปอปาครับสุดท้ายครับโอ้โหอีคีนาสแพ้ไป สองศูนย์ คู่นี้เสียไปครับคู่ที่สองลาติเจอกับเจฟครับคู่นี้ให้ต่อลาติที่ราคาลูกควบลูกครึ่งสุดท้ายลาติชนะไปสองประตูต่อศูนย์พอดีคำคู่นี้กินเต็มครับคู่ที่สามวาลูร์เรย์ยาวิคเจอกับเฟรมเรจาวิกคู่นี้ให้รองเฟรมเรจาวิกทีมเยือนที่ราคาลูกควบลูกครึ่งสุดท้ายวาลูร์เรย์ยาวิคชนะไป สองหนึ่ง ครับรองลูกควบลูกครึ่งกินไปครึ่งหนึ่งครับ คู่ที่สี่คู่สุดท้ายของเมื่อวานแตร์นาน่าเจอกับเปสคาร่าคู่นี้ให้รองเปสคาร่าที่ราคาปอปาสุดท้ายเปสคาร่าบุกไปชนะได้หนึ่งประตูต่อศูนย์เมื่อวานครับกินไปสามคู่เสียไปหนึ่งคู่ครับโอ้โหต้องบอกว่าน่าเสียดายจริงๆครับสำหรับคู่ ทีพีเอสตูคูเจอกับอีคีนาสโอ้โหครึ่งแรกยัง ศูนย์ศูนย์ ครับอุดไว้อยู่ครับยันไว้อยู่ครับแต่ครึ่งหลังครับโอ้โหต้านไม่ไหวครับทำให้แพ้ไปครับโอ้โหเมื่อวาน โอ้ตายไปหนึ่งตัวครับโดนไปหนึ่งตัวครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับผลงานถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีครับสำหรับวันนี้ครับเราไปลุยฟุตบอลหญิงครับดูครับว่าจะเป็นยังไงครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเราไปเริ่มที่คู่แรกของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างโปรตุเกสพบกับเบลเยียมเที่ยงคืนตรงครับตามเวลาบ้านเราคู่นี้เป็นยูฟ่าเนชั่นลีก ของ กลุ่มสามครับหรือกลุ่ม ซี ครับเราไปดูผลงานของทั้งคู่เลยครับสำหรับโปรตุเกสนัดล่าสุดของพวกเขาไปแพ้ให้กับอังกฤษครับหกประตูต่อศูนย์ทำให้ตอนนี้พวกเขาเป็นอันดับสามของกลุ่มครับห้านัดที่ผ่านมาของพวกเขามีสี่คะแนนฟังเบลเยียมกันบ้างครับนัดล่าสุดของพวกเขาไปแพ้ให้กับสเปนหนึ่งประตูต่อห้าทำให้ตอนนี้ครับพวกเขาอยู่อันดับสี่ของตารางคะแนน ห้านัดที่ผ่านมาของพวกเขา มีแค่สามคะแนนเท่านั้นเองครับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นโปรตุเกสหญิงครับที่บุกไปชนะเบลเยียมได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ราคาวันนี้เปิดมาเป็นโปรตุเกสเจ้าบ้านต่อที่ราคาปอปาราคาสูงต่ำกำแพงของคู่นี้อยู่ที่สองลูกครึ่งครับ ก็ต้องบอกว่าทั้งสองทีมวันนี้ครับไม่มีอะไรมากครับหนีบ๊วยของกลุ่มจริงๆครับผลงานที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าไม่ดีด้วยกันทั้งคู่ครับฝั่งโปรตุเกสเจ้าบ้านเนี่ยครับโอ้โหก็ต้องบอกว่าพักหลังนี้โดนถล่มเละมาตลอดเลยครับเจอกับใครก็โดนถล่มตลอดครับก็ต้องยอมรับครับว่าพวกเขาครับโปรตุเกส ไม่ได้แข็งแกร่ง เหมือนสเปนไม่แข็งแกร่งเหมือนอังกฤษครับก็คงจะต้อง ชิงอันดับสามครับของกลุ่มนี้กับเบลเยียมครับคงไม่มีอะไรกันมากครับหนีบ๊วยครับวันนี้ค่อนข้างจะสูสีครับเจอกับเบลเยียมเองก็ อาจจะมีบางนัดครับเบลเยียมที่ฟอร์มครับพลิกล็อกชนะอังกฤษได้ สามสอง ในบ้านของตัวเองครับก็ต้องบอกว่า เป็นฟอร์มที่ดีครับแต่ก็ถ้าเจอกับทีมใหญ่จริงๆก็ไม่ไหวเหมือนกันครับทั้งสองทีมก็ต้องบอกว่าสูสีดูดีกันเหลือเกินเจอกันวันนี้ครับที่บ้านของโปรตุเกสครับโปรตุเกสก็ไม่ได้เป็นต่ออะไรมากมายครับ ฝั่งเบลเยียมเองก็ไม่ได้มีพิษสงร้ายกาจอะไรครับที่จะบุกมาเก็บคะแนน ที่สนามของโปรตุเกสง่ายๆเหมือนกันนะครับบอลคู่นี้ก็ต้องบอกว่าเป็นการชิงไหวชิงพริบกันครับอยู่ที่ว่าใครครับจะผิดพลาดน้อยกว่ากันครับจุดอ่อนของทั้งสองทีมก็อย่างที่เห็นแล้วครับเสียประตูเยอะอยู่ที่เกมรับครับบอลหญิงนะครับถ้าบอกเลยครับมาตรฐานมันไม่สูงจริงๆก็ ยังไงก็เสียประตูเยอะครับมันไม่เหมือนผู้ชายครับที่จะเล่นตามแท็กติกได้ค่อนข้างจะง่ายครับเพราะความสามารถของผู้หญิงมันค่อนข้างจะห่างชั้นกันพอสมควรครับสำหรับคู่นี้ผมมองละมีโอกาสครับที่จะแบ่งแต้มกันค่อนข้างจะสูงเหลือเกินนะครับ โปรตุเกสเองก็ เกมรุกก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ครับเกมรับก็แย่อย่างที่เห็นฝั่งเบลเยียมทีมเยือนก็ ผีเข้าผีออกครับบทจะดีก็ดีครับถ้าบทจะดีก็ชนะ คู่แข่งได้แบบโอ้โหพลิกล็อกเหมือนกันนะครับส่วนบางนัดครับถ้าเล่นตามมาตรฐานตัวเองก็อย่างที่เห็นนะครับมีเป๋มีสะดุดมี มีโดนถล่มบ้างเป็นบางนัดครับแต่ก็สู้กับทีมใหญ่ๆได้ดีเหมือนกันครับถ้าฟอร์มเข้าฝักเข้าฟอร์มครับเข้าที่เข้าทางครับถ้าวันไหนผีเข้าเบลเยียมก็ โอ้โหก็เล่นดีทีมหนึ่งครับแต่คู่นี้ผมมองครับ มองไปที่ใครนะครับจะผิดพลาดน้อยที่สุดครับสำหรับคู่นี้ครับถ้าใครผิดพลาดน้อยที่สุดกับทีมนั้นครับมีโอกาสที่จะได้แต้มหรือ ไม่แพ้ครับนัดนี้ครับ ถ้าวิเคราะห์กันโอ้โหต้องบอกว่าฟอร์มมันใกล้เคียงกันและโอกาสก็สูสีดูดีกันขอขออยู่บอลรองครับขออยู่เบลเยียมครับซื้อใจเบลเยียมครับขอให้ผีเข้าเหมือนนัดที่เจอกับอังกฤษนะครับถ้าทำได้ครับพวกเขาอาจจะบุกมาเก็บหนึ่งแต้มหรืออาจจะเก็บสามแต้มแล้วหนีบ๊วยได้ครับคงจะไม่เป็นบ๊วยของกลุ่มครับถ้าชนะวันนี้ได้ครับคู่นี้ไม่มีอะไรมากครับบอลสูสีขออยู่บอลรองครับคู่นี้ยืนพื้นครับรองเบลเยียมทีมเยือนที่ราคาปอปาตากลมๆครับ คู่ที่สองของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างทีมชาติสเปนพบกับทีมชาติอังกฤษเที่ยงคืนตรงตามเวลาบ้านเราครับเราไปดูผลงานที่ผ่านมาของทั้งคู่กันครับสเปนเจ้าบ้านวันนี้นัดล่าสุดของพวกเขาบุกไปถล่มเบลเยียมห้าประตูต่อหนึ่งตอนนี้พวกเขาเป็นจ่าฝูงของกลุ่มครับ ห้านัดที่ผ่านมามีสิบสองคะแนนฝั่งอังกฤษทีมเยือนกันบ้างนัดล่าสุดของพวกเขาเปิดบ้านถล่มโปรตุเกสไปหกประตูต่อศูนย์ตอนนี้อันดับสอง ห้านัดที่ผ่านมามีสิบคะแนนคู่นี้เจอกันนัดล่าสุด เป็นอังกฤษครับที่เปิดบ้านเฉือนชนะสเปนไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ราคาวันนี้เปิดมาเป็นสเปนเจ้าบ้านต่อที่ราคาหนึ่งลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่สองลูกควบสองลูกครึ่งคู่นี้ต้องบอกเลยครับยังไงก็เป็นที่หนึ่งที่สองของกลุ่มครับเพราะคะแนนห่างจากที่สามที่สี่เยอะครับก็ต้องบอกว่าเป็นทีมเต็งของกลุ่มนี้อยู่แล้วครับทั้งสเปนและก็เบลเยียมครับสเปนก็ต้องบอกว่าฟุตบอลหญิงของพวกเขาก็ไม่ธรรมดาเหมือนฟุตบอลชายของพวกเขาเลยครับก็ต้องบอกว่ามีผลงานที่ดีเหลือเกินครับสเปนฟุตบอลหญิงช่วงหลังก็ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาจริงๆครับ วันนี้ต้องมาเจอกับอังกฤษที่ก็ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันครับในแวดวงฟุตบอลผู้หญิงครับทั้งสองทีมก็ต้องบอกว่าจัดเป็นเบอร์ต้นๆของโลกด้วยกันทั้งคู่ครับนัดแรกเจอกันก็ต้องบอกว่าอังกฤษทำได้ดีกว่าครับที่บ้านของอังกฤษครับเฉือนชนะสเปนไปได้ หนึ่งศูนย์ ครับวันนี้ครับสเปนเล่นในบ้านก็ต้องบอกเลยครับ รอวันล้างแค้นอังกฤษเหมือนกันครับรอวันนี้มาเหมือนกันครับถ้าวันนี้พวกเขาเสมอได้ครับสเปนหรืออย่างน้อยๆมีแต้มอ่ะพวกเขาจะเป็นจ่าฝูงของกลุ่มนี้ทันทีครับถ้าจบลงครับแต่ถ้าเป็นฝั่งอังกฤษชนะได้แล้วก็อังกฤษจะขึ้นแซงเป็นจ่าฝูงทันทีขึ้นนำเป็นที่หนึ่งครับขึ้นแซงเป็นที่หนึ่งของกลุ่มเลยครับคู่นี้ บอลครับสูสีดูดีวัดกันที่จังหวะสุดท้ายครับวัดกันที่ความคมครับว่าใครคมกว่ากันเลยครับสำหรับคู่นี้ไม่มีอะไรมากจริงๆครับรูปเกมคงสูสีดูดีกันครับวัดกันในแดนกลางซะเป็นส่วนใหญ่ครับแต่ฟุตบอลหญิงเนี่ยครับถ้าบอลมันสูสีกันจะมัก ที่จะตัดสินกันที่จังหวะสุดท้ายหรือจังหวะจบครับดูว่าใครดีกว่ากันเท่านั้นเองครับสเปนก็หมายมั่นปั้นมือที่จะรอล้างแค้นอังกฤษเหมือนกันครับวันนี้พวกเขาคงทำการบ้านมาอย่างดีครับมันเน้นเรื่องจังหวะจบจังหวะยิงครับจังหวะสุดท้ายนะครับที่เป็นจุดอ่อนของพวกเขาครับในนัดแรกที่เจอกันครับโอกาสก็มีเยอะพอๆกับอังกฤษแต่พวกเขาไม่คมพอเหมือนกันครับอังกฤษเองก็มีลูกสวนกลับที่ใช้ได้มีลูกสวนกลับที่ คอยจะเล่นงานคู่แข่งอยู่ตลอดเวลาเหมือนกันครับต้องบอกว่ามีริมเส้นมีกองหน้าที่มีความเร็วสูงเหมือนกันครับฝั่งของอังกฤษเนี่ยครับก็วันนี้ครับคงมาตั้งรับเป็นหลักครับแล้วก็รอสวนกลับครับรอความผิดพลาดของสเปนแล้วค่อยเข้าทำครับสำหรับคู่นี้ครับอย่างที่ผมบอกครับมองไปที่จังหวะจบจังหวะสุดท้ายครับใครจบสกอร์ดีกว่ากันครับผมยังมองว่าสเปนในบ้านของพวกเขาครับ ยังมีทีเด็ดทีขาดที่จะเก็บสามคะแนนหรือเก็บแต้มตามเป้าของพวกเขาไปได้ครับผมมองสเปนวันนี้ครับไม่แพ้ในบ้านครับและยังดูข่มๆยังดูขี่อังกฤษทีมเยือนอยู่นิดหน่อยครับผมมองว่าวันนี้ครับพวกเขาคงไปเน้นเรื่องจังหวะจบมาแล้วว่าแล้ววันนี้ครับพวกเขาคงจะทำตรงนี้ได้ออกมาดีครับสำหรับคู่นี้ผมมองว่าฟุตบอลคู่นี้บ้านใครบ้านมันครับวันนี้บ้านสเปนผมมองว่าสเปนน่าจะทำได้ตามเป้าและพร้อมที่จะล้างแค้นอังกฤษอยู่แล้วครับคู่นี้ยืนพื้นครับต่อสเปนเจ้าบ้านที่ราคาหนึ่งลูกครับ คู่ที่สามของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างทีมชาติเวลส์พบกับทีมชาติอิตาลีเที่ยงคืนครึ่งครับตามเวลาบ้านเราคู่นี้เป็นการเจอกันในเนชั่นลีก เอ ของกลุ่มสี่ครับสำหรับเจ้าบ้านวันนี้ครับทีมชาติเวลส์นัดล่าสุดของพวกเขาไปแพ้ให้กับเดนมาร์กหนึ่งประตูต่อศูนย์ทำให้ตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับสี่ของกลุ่มครับห้านัดที่ผ่านมามีแค่สองคะแนนเท่านั้นเองฝั่งอิตาลีทีมเยือนครับนัดล่าสุดเสมอกับสวีเดนในบ้านของตัวเองไป ศูนย์ศูนย์ ทำให้ตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับสามของกลุ่มครับห้านัดที่ผ่านมามีเจ็ดคะแนนคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นอิตาลีครับที่เปิดบ้านเฉือนชนะเวลไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ราคาวันนี้เปิดมาเป็นทีมชาติอิตาลีทีมเยือนต่อที่ราคาหนึ่งลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่สองลูกครึ่งเวลเจ้าบ้านครับถึงแม้คะแนน ในกลุ่มตอนนี้จะมีแค่สองคะแนนแต่ต้องยอมรับว่าพวกเขามีจุดเด่นที่เรื่องเกมรับครับแต่หลักๆเลยคือเกมรุกครับคือโคตรจุดอ่อนของพวกเขาเลยครับยิงใครไม่ค่อยเป็นยิงใครไม่ค่อยได้ถึงเกมรับจะเหนียวแน่นครับจากสถิติที่เห็นมาครับในรอบแบ่งกลุ่มมาเนี่ยเวลครับพวกเขาจะไม่เคยแพ้ใครเกินสองลูกตลอดเลยครับจะแพ้แค่เม็ดเดียวครับแพ้แบบบุดหวิดตลอดเลยครับบางนัดครับเกมรับเหนียวเหนียวโอ้โหแบบเหนียวสุดๆเหนียวจริงๆครับแต่ต้องยอมรับว่าสุดท้ายแล้วฟุตบอลมันวัดกันที่ประตูได้ครับถ้าใครยิงมากกว่าก็จะเป็นทีมชนะเป็นผู้ชนะครับแต่เวลครับยังขาดจุดนี้ไปครับถ้าไปพัฒนาตัวเองครับหรือไปแก้ไขจุดนี้มาได้ต้องบอกว่าทีมชาติเวลก็อีกอนาคตไปข้างหน้าก็เป็นทีมหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันครับส่วนฝั่งอิตาลีครับก็ต้องบอกว่าผลงานเหมือนจะดีครับบางนัดเหมือนจะดีบางนัดก็ หลุดดื้อๆเลยก็มีครับบางนัดอยู่ๆจะแพ้ก็แพ้เยอะครับบางนัดจะยิงก็ยิงเยอะก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยมีทรงไม่ค่อยมีมาตรฐานเท่าไหร่ครับอิตาลีวันนี้ครับเงื่อนไขของพวกเขาคือต้องชนะให้ได้ครับแล้วไปลุ้นอีกสองทีมนั้นสะดุดเสมอกันหรือมีทีมไหนทีมหนึ่งครับแพ้ชนะกันไปเลยแล้วครับถ้าพวกเขาวันนี้ชนะได้ก็จะ แซงขึ้นไปอยู่อันดับสองครับอย่างน้อยๆครับอันดับสองครับหรือ อาจจะเป็นแชมป์ก็ได้ครับถ้าลุ้นอีกสองทีมเสมอกันแล้วพวกเขายิงได้เยอะๆวันนี้ชนะได้เยอะๆพวกเขาก็จะเข้ารอบทันทีครับโดยการเป็นอันดับหนึ่งครับก็ ก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีไว้ก่อนครับอิตาลีวันนี้ครับก่อนที่จะไปลุ้นทีมอื่นเขาสะดุดครับแต่ผมมองว่าเวลเจ้าบ้านก็ไม่ยอมเหมือนกันครับถึงแม้จะตกรอบไปแล้วก็ อยากตกรอบให้มันสมศักดิ์ศรีเหมือนกันครับเล่นในบ้านของตัวเองก็ต้องการสร้างความ ลำบากใจสร้างความกดดันให้ฝั่งทีมเยือนอย่างอิตาลีเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับอย่างที่ผมบอกครับสถิติเวลเกมรับมันดีครับในบ้านไม่เคยแพ้ใครครับแล้วก็ทั้งรายการเนี่ยครับไม่เคยแพ้ใครเกินสองลูกครับ วันนี้เจอกับอิตาลีต่อหนึ่งลูกโอ้โหจำเป็นต้อง ต้องมีสองลูกครับถึงจะกินเต็มครับอย่างที่ผมบอกครับเวลเกมรับดีครับ ไม่แพ้ใครเกินสองเมตรครับถึงวันนี้ครับจะเป็นฝั่งอิตาลีชนะผมก็ยังมั่นใจผมก็มองว่ายังไม่ถึงสองลูกครับเผลอๆอาจจะเป็นเวลครับที่อยากจะสั่งลาครับอาจจะ เก็บแต้มในบ้านของตัวเองได้ครับเพราะอิตาลีเองก็กดดันตัวเองเหมือนกันนะครับมาเยือนเวลวันนี้ครับคู่นี้ผมมองครับว่ายิงกันไม่ขาดและเผลอๆอาจจะเป็นเวลครับที่ทำผลงานได้ดีครับเกมรับของพวกเขาค่อนข้างจะสุดจริงๆครับคู่นี้ผมมองไปที่เวลเจ้าบ้านครับมองว่าอย่างน้อยๆวันนี้พวกเขาจะรักษาแต้มสั่งลาครับไม่อยากจะแพ้แบบ แบบนี้ครับคืออยากให้มันสมศักดิ์ศรีอยากกดดันอิตาลีเหมือนกันนะครับคู่นี้ยืนพื้นครับรองเวลเจ้าบ้านครับมองว่าไม่แพ้ขาดครับรองที่ราคาหนึ่งลูกครับ คู่ที่สี่ของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างทีมชาติไอซ์แลนด์พบกับทีมชาติฝรั่งเศสตีหนึ่งตรงครับตามเวลาบ้านเราเราไปดูผลงานที่ผ่านมาของทั้งคู่ไอซ์แลนด์เจ้าบ้านวันนี้นัดล่าสุดเสมอกับนอร์เวย์ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งตอนนี้อันดับสามของกลุ่มห้านัดที่ผ่านมาสี่คะแนนฝั่งฝรั่งเศสทีมเยือนกันบ้างนัดล่าสุดถล่มสวิตเซอร์แลนด์ไป สี่ศูนย์ ตอนนี้จ่าฝูงของกลุ่ม ห้านัดที่ผ่านมามีสิบห้าคะแนนคู่นี้เจอกันนัดล่าสุด เป็นฝรั่งเศสที่เฉือนชนะไอซ์แลนด์ไปได้สามประตูต่อสองราคาวันนี้เปิดมาเป็นฝรั่งเศสทีมเยือนต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่สองลูกครึ่งควบสามก็ต้องบอกว่าเปิดมาค่อนข้างจะแพงพอสมควรครับสำหรับคู่นี้แต่ก็ต้องบอกว่าฝรั่งเศสเหนือกว่าจริงๆครับไอซ์แลนด์เจ้าบ้านวันนี้ยังไงก็ ยังพอมีลุ้นครับถ้าวันนี้พวกเขาชนะฝรั่งเศสได้ครับแล้วลุ้นให้นอร์เวย์ไปสะดุดกับสวิตเซอร์แลนด์ครับก็ต้องบอกว่าเป็นงานอะไรที่ยากจริงๆครับต้องชนะฝรั่งเศสให้ได้ด้วยแล้วก็เป็นลุ้นเขาสะดุดครับต้องบอกว่ายากจริงๆครับฝรั่งเศสทีมเยือนวันนี้ลอยลำนะครับยังไงก็เป็นที่หนึ่งของตารางคะแนนนะครับยังไงก็เป็นที่หนึ่งของกลุ่มครับก็ต้องบอกว่าฟอร์มของพวกเขาร้อนแรงจริงๆครับในรายการนี้ครับเป็นทีมหนึ่งครับที่ยิงประตูได้เยอะแล้วก็เสียประตูได้น้อยเหลือเกินนะครับห้านัดที่ผ่านมาของพวกเขาเสียไปแค่สามประตูเท่านั้นเองครับต้องบอกว่าเป็นสถิติอะไรที่ต้องบอกว่าดูดีจริงๆครับสำหรับฝั่งฝรั่งเศสครับดูเหมือนว่าพวกเขาตอนนี้ฟุตบอลหญิงเริ่มจะพัฒนาใกล้เคียงกับฟุตบอลชายของพวกเขามา ทุกขณะแล้วครับสำหรับฝรั่งเศสครับต้องบอกว่ายิ่งเล่นยิ่งดีฝรั่งเศสทีมเยือนวันนี้ครับเจ้าบ้านไอซ์แลนด์วันนี้บอกเลยครับเหนื่อยแน่นอนครับเจอกับฝรั่งเศสวันนี้ครับถึงแม้พวกเขาครับจะมีสถิติที่ต้องบอกว่า โอเคไหมมันก็เหมือนจะโอเคครับคือห้านัดที่ผ่านมาของพวกเขาเนี่ยเสมอไปถึงสี่และก็แพ้หนึ่งนัดครับมันไม่ชนะใครเลยครับต้องบอกอย่างนั้นครับไอซ์แลนด์เป็นทีมที่ต้องบอกว่าซื้อแต่เกมรับอย่างเงี้ยอย่างเดียวครับคือรับเหนียวเหนียวแน่นๆแล้วรอสวนกลับอย่างเดียวมันก็ไม่ไหวจริงๆครับบางทีฟุตบอลมันก็ต้องยิงประตูกันบ้างครับไม่ใช่จะอุดอยู่ข้างเดียวครับอุดอยู่อย่างเดียวมันก็ไม่ได้ครับฝรั่งเศสวันนี้ก็ พัฒนาขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆครับนัดแรกสองนัดแรกชนะคู่แข่งแบบเฉือนชนะมาตลอดแล้วพอเข้าไปผ่านไปสักพักนัดสามถึงนัดที่ห้าเนี่ยพวกเขายิงถล่มคู่แข่งขาดตลอดเลยครับแล้วก็ไม่เสียประตูให้กับคู่แข่งเลยครับก็ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาจริงๆครับสำหรับฝรั่งเศสทีมเยือนวันนี้ครับต้องขออภัยครับเมื่อกี้ที่พูดพูดไปครับว่าห้านัดที่ผ่านมาของฝรั่งเศสเสียไปสามประตูครับต้องขออภัยครับเสียแค่สองประตูเท่านั้นเองครับโอ้โหก็ต้องบอกว่าสุดทั้งเกมรุกและเกมรับอะครับวันนี้ไม่มีอะไรมากบอลมันไร้ความกดดันไปแล้วครับสำหรับฝรั่งเศสทีมเยือนอะบอกเลยครับวันนี้พวกเขาจะเล่นกันแบบสบายๆครับแล้วก็ลงไปทำผลงานให้ดีครับผมมองว่าวันนี้จะเป็นฝั่งฝรั่งเศสเนี่ยครับที่จะทำผลงานได้ดีและบุกไปเก็บชัยชนะแบบสวยสดงดงามครับผมมองว่าวันนี้ยังไงก็ขาดครับเม็ดแรกมาเมื่อไหร่ครับเม็ดสองเม็ดสามของฝรั่งเศสตามมาแน่นอนครับยิ่งเล่นยิ่งดีครับฝรั่งเศสฟอร์มแบบนี้ไม่ตามได้ไงครับกับราคาลูกควบลูกครึ่งไม่มีอะไรมากครับลุ้นเม็ดสองกันยาวๆครับสำหรับคู่นี้ต่อฝรั่งเศสทีมเยือนที่ราคาลูกควบลูกครึ่งครับ คู่ที่ห้าของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างทีมชาติ ออสเตรียพบกับทีมชาติเยอรมันคู่นี้ตีหนึ่งครึ่งตามเวลาบ้านเราครับเนชั่นลีกของกลุ่มหนึ่งครับหรือกลุ่ม เอ ครับออสเตรียเจ้าบ้านนัดล่าสุดของพวกเขาไปเฉือนชนะสกอตแลนด์หนึ่งประตูต่อศูนย์ทำให้ตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับสามของกลุ่มครับ ห้านัดที่ผ่านมามีหกคะแนนเราไปดูฝั่งทีมเยือนกันบ้างอย่างเยอรมันครับนัดล่าสุดเปิดบ้านถล่มเนเธอร์แลนด์ไป สี่ศูนย์ ตอนนี้พวกเขาจ่าฝูงของกลุ่มครับห้านัดที่ผ่านมามีสิบสามคะแนนคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นเยอรมันที่ถล่มออสเตรียไป สี่หนึ่ง ราคาวันนี้แน่นอนครับเป็นเยอรมันทีมเยือนต่อที่ราคา ลูกครึ่งราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่สามลูกควบสามลูกครึ่ง คู่นี้ก็ต้องบอกว่าแบเบอร์กันไปแล้วครับฝั่งออสเตรียก็ไม่ทันแล้วครับยังไงก็จบที่สามของกลุ่มส่วนเยอรมันก็สุดๆนะครับเป็นจ่าฝูงไปแล้วครับตอนนี้ยังไงก็ช่างผลวันนี้จะจบยังไงก็ช่างก็เป็นจ่าฝูงไปเรียบร้อยครับฝั่งออสเตรียก็ต้องบอกว่า ในรายการนี้ครับก็เหมือนจะดีครับเป็นบางนัดครับแต่ ก็สู้มาตรฐานของสองทีมใหญ่ของกลุ่มนี้ไม่ได้อย่างเยอรมันที่เจอกันวันนี้แล้วก็เนเธอร์แลนด์ครับก็ตามสภาพครับเวลาเจอกับทีมใหญ่พวกเขามักจะถล่มตลอดเลยครับไม่ว่าจะเล่นในบ้านหรือนอกบ้านครับวันนี้กลับมาเล่นในบ้านก็เตะให้มันครบๆให้มันจบๆไปเท่านั้นเองครับจบรายการนี้ไปก็กลับไปพัฒนาตัวเองครับอันไหนดีอันไหนไม่ดีอันไหนแย่ก็ต้องกลับไปพัฒนาครับก็ต้องบอกว่ายังไม่ถึงขั้นครับยังไม่ถึงเบอร์ต้นๆของยุโรปครับยอมรับสภาพได้ครับออสเตรียครับก็ต้องบอกว่าเป็นทีมเกรด B เกรด C ของฟุตบอลหญิงในยุโรปครับก็เหนื่อยหน่อยครับวันนี้เจอกับเยอรมันที่ต้องบอกว่าโอ้โหเกมรุกนี่ไม่ต้องพูดถึงครับเยอรมันครับนัดไหนถ้าจะถล่มคู่แข่งครับมีสี่เม็ดขึ้นตลอดเลยครับสี่เม็ดตลอดแล้วก็แทบจะกินเงินกินราคาทุกนัดเลยครับเยอรมันครับวันนี้เยอรมันยังไงก็จ่าฝูงวันนี้คงไม่มีอะไรมากครับก็ลงเล่นด้วยความสบายใจครับหนุกๆนานๆกันไปครับชิวๆกันไปครับลงเล่นแบบโอ้โหโชว์ให้เห็นเลยครับว่าฟอร์มแชมป์ของกลุ่มเขาเล่นยังไงวันนี้ไม่มีอะไรมากผมมองยังไงสามคะแนนก็ตกเป็นของเยอรมันทีมเยือนแน่นอนครับไม่มีพลาดครับวันนี้กับลูกครึ่งก็ช่างเลยครับถึงจะแพงยังไงก็ต้องเยอรมันครับออสเตรียไม่ไหวจริงๆครับสู้กับเขาไม่ได้ครับวันนี้ผมมองครับอยู่ที่เยอรมันครับ <laughs> ว่าจะจริงจังแค่ไหนเท่านั้นเองครับอาจจะมีให้สำรองลงเล่นบ้างครับแต่มาตรฐานมันก็ห่างกันเยอะอยู่ดีครับคู่นี้ผมมองไปที่ฝั่งเยอรมันครับลูกครึ่งยังไงก็ต้องต่อครับลูกครึ่งยังไงก็ต้องไปเยอรมันครับถึงแม้จะต้องมีสองลูกครับเพื่อกินเต็มแต่ผมมั่นใจนะครับทำเม็ดแรกมาไวครับมาภายในครึ่งแรกผมมองนะครับช่วงเวลาที่เหลือยังไงก็ไหลครับไหลไปปลายเลยครับคู่นี้เราอาจจะได้เห็นเยอรมันสี่เม็ดอีกครั้งครับสมฉายาของเขาครับเวลาถล่มใครจะมีสี่เม็ดตลอดครับคู่นี้ผมมองว่าเยอรมันเนี่ยครับจะเป็นฝ่ายที่บุกมาถล่มออสเตรียเจ้าบ้านและก็เอาที่หนึ่งของกลุ่มไปแบบสวยๆเลิศๆเลยครับเชิดๆเลยครับสำหรับเยอรมันวันนี้ครับคู่นี้ยืนพื้นครับต่อเยอรมันทีมเยือนที่ราคาลูกครึ่งครับเราเดินทางมาถึงคู่สุดท้ายแล้วครับเป็นการเจอกันระหว่างเนเธอร์แลนด์พบกับสกอตแลนด์คู่นี้ยังอยู่ในเนชั่นลีกของกลุ่มหนึ่งครับหรือกลุ่ม เอ ครับเนเธอร์แลนด์นัดล่าสุดของพวกเขาโอ้โหยับเลยครับไปแพ้ให้กับเยอรมันสี่ประตูต่อศูนย์แต่ตอนนี้พวกเขายังเป็นที่สองของกลุ่มครับยังไงก็จบที่สองของกลุ่มครับตอนนี้ครับห้านัดที่ผ่านมามีสิบคะแนนฝั่งสกอตแลนด์ทีมเยือนครับนัดล่าสุดของพวกเขาแพ้ให้กับออสเตรียไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ตอนนี้อันดับบ๊วยของกลุ่มสี่นัดที่ผ่านมายังไม่มีสักคะแนนคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นเนเธอร์แลนด์ที่บุกไปชนะสกอตแลนด์ได้ สองหนึ่ง ราคาวันนี้เปิดมาเป็นเนเธอร์แลนด์เจ้าบ้านต่อที่ราคาสองลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่สามลูกควบสามลูกครึ่งครับเนเธอร์แลนด์ครับอย่างที่บอกยังไงก็ที่สองออสกอตแลนด์ทีมเยือนยังไงก็อันดับบ๊วยครับอันดับวันนี้ลงเล่นยังไงก็ไม่เปลี่ยนแปลงครับเนเธอร์แลนด์วันนี้เล่นในบ้านของตัวเองยังไงก็เป็นต่อพอสมควรครับก็ต้องบอกว่าเนเธอร์แลนด์ทั้ง ทั้งกลุ่มเนี่ยครับพวกเขาเป็นรองแค่ เยอรมันเท่านั้นเองครับแต่นัดล่าสุดนี้ต้องบอกว่าเสียท่าพอสมควรครับไปโดนเยอรมันถล่มถึง สี่ศูนย์ ครับเคยยันเสมอกับเยอรมันมาได้ครับที่เจอกันนัดแรกที่บ้านของพวกเขานะครับเนเธอร์แลนด์ สองสอง ครับต้องบอกว่าวันนั้นครับพวกเขา เล่นได้ค่อนข้างจะดีครับแต่หลังจากนั้นก็เก็บแต้มได้เป็นกอบเป็นกำครับชนะมาสามนัดรวดแล้วก็เพิ่งจะมาแพ้เยอรมันนัดล่าสุดที่ไปเล่นเป็นทีมเยือนครับก็ต้องบอกว่ายอมรับได้ครับเล่นเป็นทีมเยือนพวกเขาสู้ไม่ไหวจริงๆครับวันนี้กลับมาเล่นในบ้านเจอกับสกอตแลนด์ต้องบอกว่าเป็นทีมแจกแต้มของกลุ่มเลยครับ ไม่ไหวจริงๆครับสกอตแลนด์รายการนี้ครับในรอบนี้ครับโอ้โหเจอกับใครก็โดนยิงเละครับแล้วก็ยิงประตูได้น้อยด้วยครับก็ต้องกลับไปปรับปรุงพัฒนากันใหม่ครับก็เป็นกำลังใจช่วยสาวๆของสกอตแลนด์ก็แล้วกันนะครับ ก็ฟุตบอลมันก็เห็นไหมครับไม่ว่าจะเป็นทีมเล็กทีมใหญ่ผู้หญิงหรือผู้ชายมัน ตามมาตรฐานเลยครับ ทีมฟุตบอลชายของเนเธอร์แลนด์ก็เบอร์ต้นๆของโลกครับของผู้หญิงก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันวันนี้เล่นในบ้านต่อสองลูกต้องต้องยิงสามเมตรถึงจะกินเต็มแต่ผมมองเลยครับยังไงวันนี้ครับเนเธอร์แลนด์บอลมันไร้ความกดดันไปแล้วเข้ารอบไปแล้วยังไงก็ชิวๆครับสบายๆผมมองว่าวันนี้ เนเธอร์แลนด์ครับจะสบายเท้านะครับจะเดินหน้าบุกลูกเดียวจะเดินหน้าฆ่าลูกเดียวตั้งแต่นาทีแรกยันนาทีสุดท้ายแล้วครับผมมองว่าวันนี้เนเธอร์แลนด์จะสั่งลาในรอบแบ่งกลุ่มรอบแรกด้วยการถล่มสกอตแลนด์ครับสกอตแลนด์เล่นเป็นทีมเยือนไม่ไหวจริงๆครับยังไงก็ต้องอยู่เนเธอร์แลนด์เจ้าบ้านครับคู่นี้มั่นใจไปที่เกมรุกของเนเธอร์แลนด์ว่าวันนี้จะถล่มสกอตแลนด์ไปได้คู่นี้ยืนพื้นต่อเนเธอร์แลนด์เจ้าบ้านที่ราคาสองลูกครับก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วครับสำหรับฟุตบอลวันนี้ของแถวสอง สองเกมครับบอกเลยครับวันนี้ฟุตบอลหญิงทั้งนั้นเลยครับทีมชาติในยูฟ่าเนชั่นลีก เอ ครับก็ต้องบอกว่าของแต่ละกลุ่มก็บางบางทีมบางกลุ่มก็ยังได้ลุ้นครับยันนัดสุดท้ายบางกลุ่มก็แบเบอร์ไปเรียบร้อยแล้วครับแต่ฟุตบอลหญิงมันเป็นอะไรที่ต้องบอกว่าค่อนข้างจะดูออกง่าย ชัดเจนนะครับมันจะอยู่แค่ราคาเท่านั้นเองว่าจะยิงถึงไม่ถึงเท่านั้นเองวันนี้ก็ลองดูครับของเราหกคู่ว่าจะไปในทิศทางไหนอะครับคู่แรกครับทีมชาติโปรตุเกสเจอกับเบลเยียมคู่นี้ให้รองสาวๆเบลเยียมครับทีมเยือนที่ราคาปอปาครับ คู่ที่สองครับ กระทิงดุสเปนครับเจอกับสิงโตคำรามอังกฤษครับผู้ดีอังกฤษครับคู่นี้ให้ต่อกระทิงดุครับสาวๆสเปนเลยครับเจ้าบ้านครับที่ราคาหนึ่งลูก คู่สามทีมชาติเวลเจอกับทีมชาติอิตาลีคู่นี้รองทีมชาติเวลเจ้าบ้านหนึ่งลูกคู่ที่สี่ไอซ์แลนด์เจอกับฝรั่งเศสคู่นี้ต่อฝรั่งเศสทีมเยือนลูกควบลูกครึ่งครับคู่ที่ห้า ออสเตรียเจอกับเยอรมันครับคู่นี้ยังไงก็ต้องไปเยอรมันครับเบอร์ต้นๆของโลกครับ ต่อเยอรมันที่ราคาลูกครึ่ง คู่ที่ หก ครับเนเธอร์แลนด์เจอกับสกอตแลนด์คู่นี้ให้ต่อเนเธอร์แลนด์เจ้าบ้านที่ราคา สอง ลูก เรียบร้อยแล้วครับ หก คู่ของแถวสองส่องเกมวันนี้แน่นอนครับบอลหกคู่แบบนี้มี สาม ดาวและ หนึ่ง ดาวแน่นอนครับตัว หนึ่ง ดาวตัวติดดาววันนี้ครับที่เอาไปวางเป็นบอลชุดบอลสเต็ปได้เลยครับตัวแรกครับตัวติดดาวรองเวลที่ราคา หนึ่ง ลูก ตัวที่ สอง ต่อฝรั่งเศสที่ราคาลูกควบลูกครึ่งตัวที่ สาม ต่อเนเธอร์แลนด์ที่ราคา สอง ลูกครับส่วนตัว สาม ดาววันนี้โอ้โหไม่ไปไม่ได้เลยครับยังไงก็ต้องไปครับคู่นี้ครับสาวๆเยอรมันครับต่อที่ราคาลูกครึ่งครับโคตรมั่นใจเลยครับวันนี้เยอรมันจะถล่มออสเตรียครับยกให้เป็นตัว สาม ดาวเลยครับต่อแพงแค่ไหนยังไงก็ต้องไปสาวๆเยอรมันครับชอบก็จัดขัดก็สวนครับไม่ว่ากันครับลูกกลมๆมีลมข้างในครับไม่มีอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแต่อย่าลืมครับวันนี้ สาม ดาวของผมครับสาวๆของเยอรมันครับวันนี้ลูกครึ่งจัดไปเลยครับสามดาวเน้นได้หนักได้ก่อนจากกันวันนี้กำลังใจเล็กๆน้อยๆจากทุกคนให้กับตัวผมและทีมงานด้วยการกด Like กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางเราวันนี้ค่ำคืนนี้ขอให้เป็นวันที่ดีค่ำคืนที่ดีของทุกคนแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่กับแถวสองส่องเกมสวัสดีครับ